สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพานะครับหรือว่า Portable ดี วี ดี AJ นะครับเป็นยี่ห้อ AJ รุ่น พี ซี ดี ขีด หนึ่งหนึ่ง ดี นะครับคุณผู้ชมครับนี่รุ่นนะครับเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ AJ รุ่น พี ซี ดี หนึ่งหนึ่ง ดี นะครับตัวนี้จอใหญ่ทีเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมครับจอน่าจะ สิบเอ็ด นิ้วนะครับตัวนี้นี่ครับเปิดขึ้นมาหน้าจอมันก็เก่าตามกาลเวลานะครับก็มีร่องรอยขีดข่วนบ้างธรรมดานะครับแต่ไม่มีปัญหานะครับคุณผู้ชมครับอ่านแผ่นได้ปกตินะครับมาดูข้างๆนะครับตัวนี้ช่องเสียบ อ่า ยู เอส บี นะครับเสียบ Memory Card ได้อันนี้เสียบหูฟังได้อันนี้ เอ วี out เอ วี out ก็หมายความว่าเราต่อออกช่องทีวีจอใหญ่ได้นะครับออกจากออกจากช่องนี้ไปเข้ากับทีวีที่จอใหญ่ๆได้นะครับอันนี้ เอ วี in ก็หมายความว่านำสัญญาณวิดีโอต่างๆมาออกจออันนี้ได้นะครับมาออกจอเครื่องเล่นตัวนี้แหละครับอย่างเช่นเรามีเครื่องเล่น ดี วี ดี อย่างเงี้ยเราก็เสียบจาก ดี วี ดี ตรงตูด ดี วี ดี แล้วหาหัวหัวหัวเดียวนะครับหัวเดียวแจ็คเดียวมาเสียบตรงนี้เราก็ดูหนังจากเครื่องเล่น ดี วี ดี เครื่องอื่นๆได้นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ปุ่ม power off on เสียบปลั๊กแล้วก็มาเปิด on ตัวนี้ off อยู่นะครับอันนี้ อ่าเป็นเสียบอะแดปเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับนี่ครับเครื่อง แล้วก็สายอะแดปเตอร์นะครับนี่คือสายอะแดปเตอร์มันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ใช้เป็นของ แอล จี ได้นะครับแต่ว่ามันก็โวลต์มันได้วัตต์มันได้กันมันก็ใช้งานได้นะครับ อ่าเสียบก่อนนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาเสียบอะแดปเตอร์นะครับตรงนี้ อ่านี่ครับช่องต่ออะแดปเตอร์ก็คือเสียบตรงนี้เข้าไปนะครับปึ๊บตัวนี้แบตเสื่อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโอ้ขออภัยครับอ่ะตัวนี้แบตเสื่อมนะครับคุณผู้ชมครับแบตเสื่อมแล้วต้องเสียบปลั๊กใช้นะครับถ้าไม่เสียบปลั๊กก็จะ อ่าใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าแบตมันเสื่อมมันไม่มันไม่เก็บแล้วนะครับแบตไม่เก็บไฟอ่าเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กก่อนนะครับ หลังจากที่เราเสียบ เต้าของอะแดปเตอร์เข้าตรงนี้ข้างๆแล้วเราก็เสียบไฟฟ้าได้เลยนะครับอ่าเสียบไฟฟ้าปุ๊บ นี่ครับหลังจากที่เสียบไฟฟ้าเข้าไปอ่าอย่าเพิ่งเปิดนะครับดูไฟก่อนไฟติดไหมตรงนี้นี่ครับไฟแดงๆก็จะติดตรงนี้กระพริบ หมายความว่ามันก็ไฟเข้ามันชาร์จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าทีนี้ก็มาลองเปิด power ดูนะครับ power on ก็คือข้างๆนะครับเลื่อนไปนะครับเลื่อนไปทางโน้นทางด้านหลังเลื่อนไปปุ๊บนี่ครับ หลังจากที่เราเลื่อนไปนะครับไฟมันก็จะติดนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ AJ ก็จะมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ เครื่องเล่น ดี วี ดี พกพายี่ห้อ AJ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมจะมา พาทุกท่านมารู้จักเสียบ ยู เอส บี ในการฟังเพลงนะครับอ่า เสียบเข้าไปเลยนะครับ ยู เอส บี นะครับช่องนี้นะครับ อ่าช่องต่อ ยู เอส บี ก็คือช่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับช่องนี้อ่าเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับ ปึ๊บอ่าหลังจากที่เสียบเข้าไปแล้ว อ่ามันก็มีหมุนๆนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเสียบเข้าไปนะครับ อ่านี่ครับหลังจากที่เราเสียบเข้าไป นะครับมันก็จะหมุนหมุนเอาจอทำไมไม่ติดครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ๋อสายมันหลวมนะครับคุณผู้ชมครับสายหลวม อ่ะปลั๊กมันหลวมนะครับเดี๋ยวปิดปิดเปิดใหม่นะครับเนื่องจากปลั๊กมันหลวมอ่ะเปิดใหม่ขึ้นมานะครับ ปึ๊บนะครับหลังจากที่เราเปิดใหม่ขึ้นมานี่ครับ อ่าปลั๊กตัวนี้จะหลวมนิดๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่ไม่มีปัญหานะครับขยับได้นะครับ ปลั๊กไฟไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยนะครับ อ่าอ่าปลั๊กไฟไม่ดีนะครับ อ่ามาแล้วนะครับอ่าปลั๊กไฟมาแล้ว อ่าหลังจากที่เราเสียบนะครับ ยู เอส บี ตรงนี้แล้วนะครับนี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับ เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะมา อ่าทำการ ปรับโหมดนะครับโหมดฟังก์ชันนะครับคำว่าฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้ คือเราเสียบ ยู เอส บี เข้าไปแล้วตรงนี้มันมีอ่ามันมีมันเล่นอัตโนมัตินะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มันอ่าน ถ้ามันไม่อ่านต้องมาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้ามันไม่อ่านต้องมากดตรงนี้แต่นี่มันอ่านปกตินะครับคุณผู้ชมครับ อ่ากด next ดูนะครับ next เพลงต่อไป กด next นะครับนี่เลื่อนลงมาแล้วก็ enter ไปได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ในการเลื่อนเพลงนะครับให้เลื่อนลงมานะครับลูกศรตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็ enter ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับในการเปิดฟังเพลงนะครับ นี่ครับลูกศรตรงนี้นะครับเลื่อนลูกศรลงมานะครับ เลื่อนลูกศรลงมาแล้วก็ enter นะครับมันก็จะเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเล่นแล้วครับถ้า stop ก็ตรงไหนครับ stop เดี๋ยวผมดูปุ่ม stop ตรงนี้นะครับ stop ตรงนี้นี่ครับปุ่ม stop stop ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ stop นี่ครับปุ่ม stop ก็อยู่ตรงนี้นะครับปุ่ม ปุ่ม stop ปุ่ม play เดี๋ยวผมจะดูให้นะครับว่า stop play อยู่ตรงไหนนะครับเอามาดูใกล้ๆนะครับอ๋อ play ก็อยู่อยู่ตรงข้ามกับ stop นะครับ play ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ถ้ากด play อ่าเลื่อนมาทางนี้มา ยู เอส บี นะครับปึ๊บมา ยู เอส บี แล้วก็ enter ไปนะครับ เดี๋ยวมันก็จะอ่าน ยู เอส บี นะครับนี่ครับมาแล้ว นี่ครับ เราสามารถเลื่อนเพลงได้จากตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาได้เลยนะครับในเลื่อนลงมาอ่าสมมติว่าจะเอาเติมน้ำมันสีเหลืองๆอยู่บนเติมน้ำมันก็กด enter ไป อ่าใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ นี่ครับ อ่าพอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมจะถอด ยู เอส บี ออกนะครับ ปึ๊บอันนี้คือการเสียบ ยู เอส บี นะครับคุณผู้ชมครับอ่า ทีนี้มาลองเล่นแผ่นกันดูนะครับไอ้แผ่นอยู่ตรงไหนมีแผ่นอ่าเดี๋ยวผมหาแผ่นก่อนนะครับ อ่าหาแผ่นก่อนนี่นะครับแผ่นอ่าเดี๋ยวจะเราแผ่นลองใส่ เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นลองลองใส่ดูนะครับ ขยับก็ปลั๊กก็จะหลวมหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าอย่าขยับแรงนะครับถ้าขยับแรงมันก็จะหลวมๆหน่อย อ่าผมจะเอาแผ่นใส่นะครับลองทดสอบการอ่านแผ่นนะครับ กดตรงนี้นะครับปึ๊บ อ่าอ่านแผ่นดีนะครับตัวนี้อ่านแผ่นดีมากเลยนะครับแผ่นก๊อปแผ่นอะไรอ่านหมดนะครับหลังจากที่ผมทดสอบเนี่ย ผมทดสอบแล้วอ่านหมดนะครับแผ่นก๊อปยังอ่านเลยนะครับ นั่นนะครับอ่านแล้วครับแผ่น อ่านมาแล้วนะครับแผ่นนี่ครับอ่านปกตินะครับ อ่านได้ดีทีเดียวนะครับ นี่ครับ อ่าลองอีกแผ่นหนึ่งแผ่น วี ซี ดี นะครับอันนี้ ทดสอบแผ่น วี ซี ดี ดูสิแหยมยโสธรนะครับ ปึ๊บ นี่คือแผ่นแหยมยโสธรนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ใช้งานปกตินะครับ แม้ว่าเป็นแผ่นก๊อปแผ่นอะไรอ่านหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะ อ่าโอเค stop อ่าไหนลองลองเอาแผ่นอื่นดูครับ ปึ๊บอันนี้แผ่นอะไรครับแผ่นแผ่น เอ็ม พี สาม นะครับตัวนี้ แผ่น เอ็ม พี สาม นะครับกดลงไปปึ๊บ เอ็ม พี สาม มาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เอ็ม พี สาม ก็เห็นแบบนั้นขึ้นมาแบบนี้ปกติแล้วมันจะเล่นอัตโนมัตินะครับถ้าไม่เล่นอัตโนมัติให้เรากด enter ไปได้เลยนะครับอย่างเช่นอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ นี่ครับกดแล้วถ้ามันไม่เล่นเราก็กด enter หรือกดปุ่ม play ได้เลยนะครับ เลื่อนได้นะครับเลื่อนจากลูกศรตรงนี้นะครับเลื่อนมา นี่ครับเลื่อนได้นะครับ นี่ครับเลื่อนลงมาได้นะครับ อ่ากดเพลงอื่นๆไปนะครับหลังจากเลื่อนแล้ว ก็จะเล่นปกตินะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเล่นแล้วครับ แต่เสียงจะเบาหน่อย นี่ครับ นี่ครับเล่นแล้วนะครับ อ่า stop เอาแผ่นออก เล่นได้มากมายหลากหลายแผ่นทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับและโดยเฉพาะสะดวกทีเดียวนะครับที่เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับตรงนี้เสียบ ยู เอส บี นี่สะดวกมากนะครับเราเอาเพลงใส่ ยู เอส บี นี่ครับเสียบตรงนี้ นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ มันจะสะดวกทีเดียวนะครับนี่ครับ นี่มันเตือนว่าแบตเตอรี่ต่ำนะครับเพราะเนื่องจากว่าแบตไม่เก็บไฟแล้วนี่ครับ มันจะ สะดวกมากนะครับคุณผู้ชมครับในการเล่นแผ่นจาก ยู เอส บี ไม่ต้องใส่แผ่นแล้วก็ไม่ต้องกลัวแผ่นจะเป็นรอยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เพลงใหม่เปลี่ยนเพลง เอาละครับคุณผู้ชมครับต้องหยุดการรีวิวนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับดึงออกได้ครับตรงนี้อ่านี่ก็คือการรีวิวเครื่องเล่น AJ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ